Ayy, shawty rockin' chrome hard jeans and a Moncler jacket. She a goth bitch, hella crazy, hella ratchet. Pulling up the chrome, I'm about to start a racket. Smoking on this pressure, take me to an ayy, shawty rockin' chrome hard jeans.
โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่ช่อง mark tv ครับ วันนี้จะมานะครับ สอนตั้งค่ายิงหัวนะครับ แล้วก็การวางเป้าต่างๆนะครับ สอนวิธีการวางเป้านะครับ แบบว่ายังไงก็ติดหัวแน่นอนนะครับ วิธีการแก้เวลายิงหัวไม่ติดนะครับต่างๆนะครับ ก็เราจะสอนหมดทุกอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูการตั้งค่าในเกมนะครับ
ก็สำหรับใครที่ไม่รู้การสมัครสมาชิกเป็นไงนะครับ ก็เป็นการที่จะได้เล่นกับผมนะครับ ใครที่สมัครสมาชิกนะครับไม่ว่าจะ สามสิบห้า บาท หรือว่า แปดสิบ บาทนะครับ แล้วก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ รับรองว่าทุกคนจะได้ add ผมเป็นเพื่อนในเกมนะก็อาจจะได้เล่นนะครับ ถ้าผมมีเวลาว่างนะนี่ครับทุกคนและได้รับสิทธิพิเศษสามารถดูคลิปเก่าของผมนะครับ ซึ่งคลิปนั้นเป็นคลิปที่ผมปิดเป็นส่วนตัวนะครับ เป็นคลิปเป็นคลิปแรกของจริงๆที่เคยทำเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะครับ ใครที่อยากจะไม่พลาดนะครับกับการดูคลิปเก่าๆนะครับ ให้สมัครได้เลยนะครับทุกคนไปดูคลิปกันต่อนะครับ
เราจะมีการตั้งค่าพิเศษนะครับ ที่ทำให้เครื่องคุณนะครับ ไม่ต้องปรับ ดี พี ไอ ก็ยิงหัวแม่นนะครับ หรือว่าลากแบบได้ลื่นๆนะครับ ก็ก่อนจะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทุกคน ก็ ก็ไปดูการตั้งค่ากันนะครับ ทุกคนไปสำหรับการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าพื้นฐานก็มีเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีอะไรเลยครับ ต่อไปการตอบสนองนะครับ การตอบสนองนะครับ เครื่องใครที่เล่นปรับนะครับสำหรับใครที่ไม่ปรับ ดี พี ไอ นะครับ ให้ปรับไปเลยครับ หนึ่งร้อย นะครับ กล่องเล่นดอกนะครับ นี่แนะนำสำหรับคนเล่นไม่ปรับ ดี พี ไอ นะครับ ให้ปรับประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ scope คูณสองนะครับ ปรับประมาณ ห้าสิบ นะครับ scope คูณสี่ปรับประมาณ สี่สิบห้า นะครับลำกล้อง sniper นะครับ ปรับประมาณ ศูนย์ นะครับ หรือใครจะปรับมากกว่านี้ก็ได้นะครับ มุมมองอิสระของเรานะครับ ก็ปรับประมาณ เจ็ดสิบห้า นะครับ คนที่ไม่เล่นก็ปรับศูนย์ไปเลยนะครับ ปกติของผมจะเล่นมองรอบประมาณ สี่สิบเจ็ด นะครับ ปรับ ดี พี ไอ เก้าร้อยหกสิบ นะครับ ใครที่ไม่ปรับ ดี พี ไอ นะครับ ปรับมองรอบร้อยไปเลยนะครับ การควบคุมนะครับ ให้แบบปิดเมื่อ scope นะครับ หรือว่าช่วยเล็งก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ปุ่มยิงซ้ายแสดงตลอดนะครับ ทุกคน เปลี่ยนอาวุธก็เปิดนะครับ reload ก็เปิดนะครับ นี่ครับ ก็มีแค่นี้นะครับ การตั้งค่าก็เหมือนเดิมนะครับ โหมดวิ่งนะครับ มันจะเป็นแบบไหนก็ได้นะครับเทคนิคลับเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ key feed นะครับ แบบเดิมนะครับ สัญลักษณ์ความเสียหายนะครับ แบบเดิมนะครับ เปลี่ยนปืนอัตโนมัติเปิดนะครับ เอฟเฟกต์ของเราเป็นไม่แสดงเลือดนะครับ อ่ามุมมองอิสระเปิดนะครับ แล้วก็รายละเอียดเพื่อนร่วมทีมโปร่งแสงครับ มีประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็นการควบคุมนะครับ
ก็สำหรับการควบคุมนะครับทุกคน การควบคุมของเราปุ่มของเราครับ ปุ่มยิงขวาของเราปรับประมาณ หกสิบเจ็ด นะครับ ใครที่แบบว่าหน้าจอแบบ กว้างๆนะครับ ให้ปรับ แบบมากๆสูงๆนะครับ ต่อไปนะครับทุกคนก็นี่ครับ ปุ่ม ต่างๆนะครับ ตามนี้นะครับ เป็นปุ่มแบบว่าปุ่มนั่ง ปุ่มสับปืน ปุ่มวิ่ง ปุ่มไอวอลนะครับ แล้วก็นี่ครับ ปุ่มยิงซ้ายอยู่ตรงนี้นะครับ ตามนี้เลยครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็ให้ย้อนดูนะครับ นี่ครับ ปุ่มสโคปนะครับ อยู่บนนะครับ บนซ้ายนะครับ ผมเล่นสี่นิ้วนะครับ ใช้นิ้วตำแหน่งบนกับซ้ายนะครับ แล้วบนขวาด้วยนะครับ เป็นปุ่มกระโดดอยู่บนขวานะครับ ต่อไปนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับการตั้งค่ายิงหัวอะไรต่างๆนะครับ ต่อไปเป็นการแสดงผลกราฟิกนะครับ มีผลต่อการเล่นตรงที่ว่าถ้าทุกคนปรับภาพสูงกว่าตัวเองครับ เครื่องไม่ไหวอย่างเงี้ยนะครับ มันจะแหลกแล้วก็เล่นไม่ได้ราบรื่นนะครับ ก็แนะนำให้ปรับขั้นสูงนะครับ ถ้าเครื่องใครที่ไหวนะครับ เครื่องใครไหวก็ให้ปรับไปเลยนะครับ เปิดให้สุดเลยนะครับ ของผมนั่นคือปิดหมดนะ ปิดบางอย่างนะครับ แล้วก็เปิด frame rate นะครับ ต่อไปนะครับ ราบรื่นของเรานะครับ ใครที่เล่นไม่ไหวนะครับ ก็ให้ปรับเป็น frame rate สูงไปเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูการวางเป้ายิงหัวนะครับ สอนวางเป้ายิงหัวนะครับ ก่อนอื่นนะครับ มันจะมีการตั้งค่านะครับ ซึ่ง ให้ทุกคนกดเข้ามาคำว่า Game Spec นะครับ ซึ่งถ้าทุกคนเข้าไปในตั้งค่านะครับ เลื่อนลงมาจะเจอนะครับ รุ่นสมัยนี้น่าจะมีหมดแล้วนะครับ เป็นโหมดเกมสำหรับ Oppo นะครับ ก็รุ่นอื่นมีหรือไม่นะครับ ก็ต้องลองหาดูนะครับ ไม่มีไม่เป็นไรนะครับ ก็คือถ้าทุกคนเปิดนะครับเนี่ยครับ เปิดเป็นโหมดแบบพลังงานสูงนะครับ เพื่อให้เล่นเกมได้ลื่นไหลนะครับ รับรองว่าโทรศัพท์จะลื่นขึ้นแน่นอนนะครับ ต่อไปนะครับ การวางเป้ายิงหัวนะครับ เข้ามาอยู่ในเกมกันนะครับ การวางเป้ายิงหัวนะครับ ทุกคนนี่ครับ ลองลากดูนะครับปึ๊บ ปั๊บ เนี่ยเห็นไหมติดหัวง่ายๆนะครับ ทุกคน นี่ครับ ก็คลิปนี้ของเรานะครับ ก็จะเป็นการสอน วางเป้าแบบให้ติดทุกเม็ดนะครับ ซึ่งแบบ มันจะมีวิธีนะครับ ซึ่งมันใช้วิธีคล้ายๆแบบเดิมนะครับ เอาเป้าไว้บนซ้ายนะครับ ลากขึ้นลากลงนะครับ หรือเป้าไว้ด้านข้าง ลากขึ้นลากลงนะครับ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนก็นี่ครับลองยิงดูนะครับ เห็นไหมครับ ติดหัวนะครับ สับปืนยิง สับปืนยิงนะครับ ใช้สูตรลากขึ้นลากลงที่เอาไว้เป้าไว้แบบกลางตัวแล้วก็ลากขึ้นนะครับ ซึ่งแพทใหม่ล่าสุดนะครับ แนะนำให้ลากเอาเป้าไว้ด้านข้างลากขึ้นลากลงนะครับ มันจะติดหัวง่ายกว่าการที่เอาเป้าไว้ใต้เท้าหรือไว้กลางตัวนะครับ นี่ครับ เห็นไหมสับปืนลองสับปืนนะครับ ลูกซอง เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับ สับปืนคู่นะครับ ยิงง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับปึ๊บลองโดดยิงดูปึ๊บเห็นไหมติดหัวง่ายมากเลยนะครับ ทุกคน เนี่ยง่ายมากครับ แพทใหม่แพทเก่าทำได้หมดนะครับ ใช้สูตรเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ ยังคงลากติดเหมือนเดิมนะครับ นี่ระยะจูบนะครับ ปึ๊บ เอาเป้าไว้กลางตัวลากขึ้นแรงๆนะครับ แล้วก็เป้าไว้ด้านซ้ายแล้วก็ลากขึ้นได้นะครับ แต่ผมลืมบอกไปนะครับสำหรับการตั้งค่ารอบนี้นะครับของเรานะครับ เห็นไหมครับทุกคนรอบนี้นะครับ เห็นไหมสับปืนนะครับ ของผมไม่ปรับ ดี พี ไอ นะครับ ผมเล่นให้คนดูเลยนะครับ ผมปรับมองรอบ หนึ่งร้อย นะครับ อ่า มีค่าเท่ากันนะครับ ปรับ ดี พี ไอ เก้าร้อยหกสิบ นะครับ เหมือนคล้ายๆกันนะครับ แต่ช้ากว่านิดนึงนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ติดหัวนะครับ เดินไปสับปืนไปนะครับ รับรองว่าใช้สถานการณ์จริงได้ทุกอย่างครับ ยังไงก็ติดหัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ถ้าทุกคน วางเป้าจนชินมือแล้วก็เล่นจนเก่งแล้วนะครับ ฝึกทุกวันรับรองว่าติดหัวแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับ ติดระยะจูบนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ สำหรับใครนะครับ ดูถึงตอนนี้นะครับ ใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับทุกคน นี่ครับ การวางเป้ามันมีแค่นี้นะครับทุกคน เห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เอาเป้าไว้ด้านซ้ายนะครับ ลากขึ้น ลากขึ้นนะครับ ปึ๊บ เห็นไหม ลากขึ้นลากลงนะครับ ปึ๊บ เห็นไหม ติดหัวแดงเถือกเลยนะครับ ทุกคน อ่า ไม่ว่าจะสูตรไหนนะครับ ปืนไหนก็ตามนะครับ ปืนวันช็อตนะครับ ลากทีละเม็ดยังไงก็ติดนะครับ เห็นไหมครับ ติดหัวอย่างง่ายนะครับ ทุกคน เนี่ย ปึ๊บ ลองลากใหม่นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ลองลากดู เห็นไหม ติดหัวง่ายมากเลยครับ ทุกคน นี่ นะครับ ทุกคน นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับการวางเป้าต่างๆนะครับ ก็ดูถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ทุกคน แล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ถึง สามสิบ ไลค์นะครับ มันจะเป็นกำลังใจให้มากนะครับ แล้วก็ผมมีเป้าหมายนะครับ คนติดตาม สองพันหนึ่งร้อย ซับนะครับ อีกไม่นานนะครับ ถ้าทุกคนช่วยกันกดติดตามนะครับ ผมจะมีความสุขมากนะครับ ทุกคน ก็มีความสุขที่มีคนดูแบบว่าชอบนะครับ กับการคอนเทนต์ต่างๆนะครับ มีแค่นี้นะครับ ใครแบบว่าใครอยากให้ทำคอนเทนต์แบบตั้งค่าแบบอื่นนะครับ ก็ขอกันมาได้นะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ บ๊ายบายครับทุกคน
Still and silent.